สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ทำอะไรทำอะไร
ห่อข้าวค่ะ
ฮอไปไหน
ตักบาตรเทโวนะจ๊ะวันเสาร์นี้ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งค่ะ ตักอยู่จังหวัดคุณพี่น้องพระเพิ่นมาหน้าร้านไทย วันเสาร์สิบโมงเช้า อันนี้น้อยจะใส่ข้าวสารอาหารแห้งนะ นี่ เตรียมไว้ก่อนว่าแม่นหยังฮอดมื้อแล้วสิได้บ่ต้องมาปวดกระบาลลงหน้าลงหลัง ยังได้หาลืมยี่สิบอยู่ ก็สิใส่ข้าวใส่น้ำสิเฮ็ดเป็นชุดๆค่ะ เก้าชุด
อืม
อันบ่ฮู้ว่าพระมาน้อยมาหลายแต่ว่าเฮ็ดเลขเก้าเนาะ
เอาแล้วแล้วเอาเอาออกเอาเข้าเอาเฮ็ดหยังล่ะ
ใส่ที่แรกใส่ในนี้
เออ
เออบัดนี้เอาออกเอาออกให้คนถามนี่ล่ะ
ก็ออกมาเฮ็ดหยัง แว่
ที่ว่าเอาออกให้หมาถามก็เอาซะมันแล้วซะซั่น ออกมาให้หมาถามให้หมาสอ แม่เพ็ญก็สิได้ไปเตรียมคือกันสิไปนำกันนี่แหละน้องขวัญนำ อัน ใส่น้ำนำแน่มาม่าแน่เนาะ ขนมโอ้เห็นบ่ ว่าสิเอาอันยูโรคัสตาร์ดทางเว้านำเธออยู่ร้านพม่าก็ลืมอีก
ขนมหนูมีแล้ว หนูจะใส่ใส่ใส่ขนม
บ้านนอกเฮาก็ใส่จั่งซี้ล่ะเพิ่นใส่ข้าวตักบาตรน่ะถุงส่ำนี้ส่ำนี้
มันยังไม่ถึงหน้าตักบาตรเทโวแต่ก็
ออกพรรษามันอันสิออกพรรษาแล้ว
อืม
แต่ว่าทางนี้เมืองนอกเนาะเขาเอาแบบสะดวกนะพี่น้อง ก็เลย เฮาไปอ่านพ้ออยู่ใน เฟซบุ๊ก ก็เลยเอา ส่วนแม่พินพินเฮาเตรียมตัวตักบาตรว่าซั่น ก็เลยบอกน้องขวัญน้องขวัญก็เลยเอาวันพักร้อนออก ไปตักบาตรนำกัน ตักบาตรเทโวเพิ่นให้ใส่ข้าวสารอาหารแห้งบ่ได้ใส่ของสุกดอกค่ะ มื้อนั้นก็สิมีน้ำ มีข้าว มีมาม่าก็เฮ็ดเป็นถุงเป็นแพ็ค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 
เป็นชุดชุด
อืมยกใส่เลยแต่ว่าบ่ได้เอาขันเอาหยังดอกก็สิใส่กระเป๋าลายหั่นล่ะ ง่ายๆ
โอ้เอาขันเฮ็ดหยังเดี๋ยวขันเจ้าก็ต้องยกแบก
ยกมาอีกเอาถุงไปเฮาก็ได้ซื้อของกลับมาพร้อม
เออ
ได้จักอันละเนี่ยหนึ่งสองสาม สองถุง มันบ่ค่อยมีอัน ได้เฮ็ดบุญเนาะเพิ่นมาแล้วเฮาก็ได้โอกาส ขาดบ่ได้ก็คือข้าวน้ำท่ามปลานี่ล่ะข้าวกับน้ำนี่อย่าให้ขาดเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เราจึงสิได้มีอยู่มีกิน
อืม
ได้แล้วเก้าสิไปเอาน้ำออกมาอีกเก้า
เก้า
ไปเอาน้ำก่อน
ขวด
พักก่อนไปเอาน้ำก่อน
อืม
บ่แล้วดอกพี่น้อง
เอา
มาม่าอยู่ตาราง ใส่ไว้พอสังเขปก่อนให้มันเป็นชุดเป็นชุดไปก่อน มื้ออื่นจะได้ไปซื้อขนมอีกแหละ ซื้อขนมมาใส่ใหม่อีก
อืม
สมองมีเท่านี้แหละมันจำบ่ได้ มันได้เท่าละอย่างให้มันได้เก้าชุด ซื้อมาเราก็มาใส่เสริมใส่เสริมเอา
ใส่เสริมใส่เสริมแล้วค่อยมัดปากถุง
อืม มื้ออื่นทันอยู่มื้ออื่นก็ยังวันพุธอยู่
ทัน
มื้ออื่นนี่นะคันลืมนี่มื้ออื่นจั่งใดก็ส่งข้อความถามแหน่เด้อถ้าว่ากูหลง กูบ่หลงหรอก
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ไปเอาน้ำพริก
เออ ที่มึงสิไปเอาน้ำจิ้มแล้วมึงจะได้ไหลมาเฮือนกูนำนี่
บ่
ไปเอาน้ำจิ้มพี่น้องสิว่าให้ฟัง พินมาเอาน้ำจิ้มลูกชิ้นหน่อยนะจ้าว่าซั่น หมดมื้อก็บ่มาจนเราสิออกจากงานพินมึงลืมน้ำจิ้มเหรอ บ่ตอบเด้เราถามไป สารแหน่มานั่งอยู่ข้างร้าน เพิ่นก็ว่าเห็นเอื้อยเฮ็ดกับข้าวอยู่ย่างออกมาเสิร์ฟอาหารก็เห็นอยู่ว่าซั่นบ่เอิ้นซะแหละ เอื้อยก็บ่ได้เห็นแหล้วน้องมาเนาะ เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ก็แฟบออกทางข้าง <laughs> นางโทรหาบัดนี้ อยู่ไหนว่าซั่นโอ๊ยกูอยู่ร้านแขกแล้วว่าซั่นเอ้านั่งอยู่ตรงนี้ซอยเหลือบ่ได้ว่าซั่นดอกคือบ่บอก ก็เลยได้มานำกันเลยบัดนี้ มื้ออื่นจั่งไปเอาก็พอดีเลยได้เตือนฉันเรื่องขนม ว่าซั่นมื้ออื่นฉันสิไปลงรถแล้วก็โอ๊ยซื้อร้านแขกขนมหลายอยู่
ซื้อร้านแขกขา
ลงรถแล้วซื้อร้านแขกไปเลยเดี๋ยวลืม
ขากลับก็ได้
ยันหลงทันทีละสมองมันเหลือแค่นี้ เอาบ่ถุงเอาไปใส่ข้าว
บ่มี
ถุงนี่ไหม
นั่นแหละ น้องมี
นี่ได้เก้าชุดแล้วพี่น้อง
อืม
ก็สิไปเอามาม่าอยู่ข้างล่างในห้องเก็บของ แล้วก็สิไปซื้อขนมปังมาใส่ก็ครบละ
อืม งั้นก็แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ